สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันหยุดเราก็ต้องทำอาหารกินนะคะ โดยนำเสบียงที่เราตุนไว้นี่แหละค่ะออกมากิน วันนี้ลูกๆเขาอยากจะกินข้าวต้มกระดูกหมูนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็เอากระดูกหมูไปหมักก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มนะคะ 1 ชั่วโมง ไฟอ่อนๆนะคะ น้ำซุปก็จะใสน่ากินมากเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกแห้งเข้าไป ใส่เห็ดหอม ใส่กุ้งแห้งเข้าไปด้วยนะคะ 今日我煮คือลิวุย งาไล่ อ้อยชิด จูกุดแถวจุก แต่ว่าเป็นกุดแถวที่เรียกว่าไผกุดนะ ก็คือซี่โครงนั่นเอง แอนหลอยจิกา จองกัวช่อยชิด <laughs> ไปค่ะ เราไปเตรียมทำข้าวต้มกระดูกหมู ปลาหมึกเห็ดหอม กุ้งแห้งนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ ผูหยิดเตี้ยมจุง ไผกุดหลอกแหลว ล็อกหยิดติดซีอิ๊ว ไงยิ้วเลี้ยห้ามาใกล้อ่ะ เหยียนช่อยแกนแฮหมอเฮียงเหยียนช่อยแกน หันอืมลา ไงอ้อยล็อกหยิดติด จังฮอชิด ลำดับถัดไปนะคะ เพื่อความอร่อยแล้วก็เพิ่มโปรตีนให้กับเรานะคะ เราก็จะใส่ ไฟแรง เราก็จะเอาเห็ดหอมนะคะ ปลาหมึกแห้งและกุ้งแห้งนะคะ มารวนแบบนี้นะคะ พอมันกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปสักนิดหนึ่ง เราก็ต้องบอกว่า น้าหยิวอือ เฮียงกูวอ หามี่หลอยเช่า ล็อกหยิดติดซีอิ๊ว เชื่องเลี้ยหย่อง โอเค ห่อแล้วแอนก็เถี่ยวล็อก <laughs> เข้าไปในหม้อนะคะ หม้อน้ำซุปของเรานะคะ ต่อไปก็ทำกระเทียมเจียวนะคะ พูดยังไงเนี่ย มู่ฝูซ่อนแถวหยิวเหรอ ให้มันหอม ตอนนี้เหียงเหียงแล้ว <laughs> กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแต้นหยิดหา ห่อแล้ว ฉิวเชียงเลียห่อชิดห่อชิดเฮียงเฮียงเฉียดชุงวอ เหยียนช่อยเหรอตกลงผักชีเรียกอะไรเหยียนช่อยหรือว่าเฮียงช่อย ตอนเชียงเลียหย่อง ห่ำจุ้งเถี่ยวแล้วคือ โอ้ no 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 ฉุนสั่งแต้วเอาไว้โรยตอนที่จะกินนะคะ กินได้แล้วเราก็ตักเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ เนื้อเน้นๆนะคะปลาหมึกกุ้งแห้งกระดูกหมูนะคะ ล็อกหยิดติดช่อย ตอตอช่อย ตอตอฝูซ่อนแถวหยิว และที่ลืมไม่ได้นะคะ พริกไทยตรามือนะคะแจ๋หยินเป็นสปอนเซอร์นะคะ ชุกตอตอ ฝูเจียว ช่วงเลียจ้างห่อชิด เป็นไงบ้างคะ ไหวหนันจ้อแฮหมอหงีเต้าสายะไหวจ้อนะอร่อยด้วยสื่อฉุดคือไม้ แอนเต้าสา จ้อผูชิดนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ